สวัสดีครับต้น K.O. นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ K.O. ตัวจริงเสียงจริง,รงที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมเดินทางมาจากกรุงเทพครับลูกค้าทานแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปชมกันครับสวัสดีครับ คุณป้าคุณลุงครับผมผมต้นเคโนะครับขออนุญาตวันนี้มารบกวนสัมภาษณ์นิดนึงนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมต้นเคโอนะครับได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ผู้ใช้เคโตัวจริงเสียงจริงอีกท่านหนึ่งที่จังหวัดโคราชนะครับแล้วท่านก็ได้แนะนําให้คุณพี่ผู้ชายทานด้วยขออนุญาตค,คุณป้านิดนึงค,คุณป้า แนะนำตัวนี้หนึ่งครับชื่ออะไรครับชื่อพจนาค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับอายุ63ครับตอนนี้ทําประกอบอาชีพอะไรครับผมทาอาชีพเสริมสวยค่ะสามสวยแล้วเห็นบอกว่าทำทำอาหารด้วยทำสองอย่างเลยนะครับต้องก็ต้องใช้เวลาทำงานตัดตามเหมือนกันนะครับพักผ่อนเยอะไหมครับบอกแต่ละวันก็ทำปกตินี่แหละครับไม่ซีเรียสเห็นบอก แนะนําให้พี่ผู้ชายทานโดยพี่ผู้ชายแนะนําตัวนิดนึงครับครับผมทวัดเพชรประยูนนะฮะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรครับก็ผมรับบำนาญครับรับราชการรับราชการอยู่แต่ว่าตอนนี้เกษียณแล้วเกษียณแล้วตอนเริ่มแรกเนี่ยคุณป้าก็ได้เริ่มทานก่อนใช่ไหมครับค่ะก่อนที่จะมาทานโกลคุณป้ามีอาการยังไงครับเวียน เวียนศีรษะและบ้านหมุนแล้วหลังจากที่มีอาการเนี่ยทำงานได้ปกติไหมครับไม่ได้ไม่ได้ต <c oughs> ื่นเช้า <c oughs> ตื่นเ <c oughs> ช้ามานอนนอนอย่างเดียวเลยค่ะครับผมแล้วมาเจอได้มาเจอเคโอได้ยังไงครับนอนนอนดูไอ้โทรศัพท์นอนดูโทรศัพท์เพราะเเคลียร์ขึ้นมาแล้วเขาก็ขึ้นขึ้น <c oughs> มีลูกที่เขาโฆษณาครับครับเป็นผลิตภัณฑ์เคโอนะครับผลิตภัณฑ์เคโอ แล้วทำทำยังไงถึงได้ตัดสินใจทานเริ่มทานเคโอครับก็เลยจดเบอร์โทรค่ะจดเบอร์โทรค่ะแล้วโทรไปสั่งตอนแรกโทรไปหาคุณคุณพัดครับคุณพัทนะครับเคโอค่ะพัทเคอครับแล้วตอนแรกเนี่สั่งไปกี่กล่องครับตอนแรกก็จะสั่งสองตอนนี้คุณบอกว่าทานคุณป้าทานกล่องเดียวก่อนเถอะ ลองทานกล่องเดียวก่อนครับเริ่มทานกล่องกล่องกล่องแรกนี่ทานทานยังไงครับก็ทานวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าหลังอาหารเช้าทานทุกวันเลยต่อเนื่องทุกวันค่ะกี่วันครับรู้สึกที่ว่าประมาณสามสี่วันสามสี่วันแล้วเป็นยังไงครับก็เหมือนปกติเลยเป็นปกติเลยเหมือนกับแต่หลวงพ่อนั้นหกเม็ดแต่ของอันนี้ของได้ประมาณสี่เม็ดสี่เม็ดอาการเป็นยังไงครับหลังจากทานแล้วทานแล้วดีค่ะ เราดีไม่เวียนไม่หมุนอะไรเลยอาการเวียนหัวบ้านหมุนบ่อยนะครับแล้วหัวใจอะไรเงี้ยโรคหัวใจก็เป็นปกติแล้วหลังจากที่เราทานแล้วอาการดีขึ้นเนี่ยได้แนะนาคนอื่นไหมครับแนะนาค่ะแนะนําน้องกับพี่สาวพี่สาวแล้วก็แฟนพี่ผู้ชายแล้วคุณพี่ผู้ชายทาน พร้อมกันเลยหรือเปล่าครับไม่ครับมทานทีหลังทีหลังครับุณพี่ประชาียก่อนก่อนที่จะทานเคโอเมียการยังไงครับคือเวียนๆที่หแล้วก็ตะคิวกินขาตะคิวกินขาครับก็มาทานยานี้จัดสามสี่เม็ดก็เริ่มมาทานวันละกี่เม็ดครับวันละหนึ่งเม็ดรหลังอาหารเช้าทานหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดทานไปกี่วันครับที่อาการดีขึ้นสามวันหรือสี่วันเนี่ยสามสามวันอาการดีขึ้นฮะอาการดีขึ้นเลยครับลรวก็ แล้วหลังจากนั้นก็ทานต่อเนื่องต่อดเรื่องตลอดก็สั่งซื้อตลอดแล้วหลังจากทานก็อาการดีขึ้นก็เลยเลยสั่งทานต่อเนื่องมาใช่ทานต่อเนื่องมานานไหมครับก็ประมาณเกือบเดือนนึงนะับเกือบเดือนแล้วอาการเป็นยังไงครับหลังที่จากทานแล้วดีขึ้นมากจากที่เคยมีอาการครับอาชามือชาเท้าชาเท้าชาก็ไม่ชาแล้วครับตอนนี้ไม่เป็นแล้วครับไม่เป็นแล้ว ื่อนเขาก็ทักว่าหน้าตามึงอ่ะสดใสขึ้นหน้าตาสดใสขึ้นขนาดเพื่อนเห,เห <Okay. S 2> ็นช <shipping> ัดเจนตอนแรกหน้าก็ดำาอ๋อดำพอทานอันนี้ไปดูเนี่ยดูครับหน้าผ่องใสขึ้นนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าถ้าสรทานดีอย่างนี้จะบอกต่อคนอื่นไหมครับบอกผมก็ต้องบอกเพื่อนๆต่อก็ได้หายทุกโศกโรคภัยดีราคาขนาดเนี้ยเคโอเด่ย คิดว่าแพงไหมครับไม่ครับไม่แพงพอดีกำลังพอดีกำลังดีครับแต่ถ้าแล้วแต่ลแล้วแต่บริษัทจะลดไหมเราเราคิดว่าราคาขนาดนี้มันคุ้มมันคุ้มกับที่เราทานไหมครับคุ้มครับคุ้มคุ้มค่าเลยครับคุ้มค่าเลยนะครับครับคุ้มค่ามากๆครับถ้าถ้ามีคะแนนเต็มสิบให้สําหรับเคโอที่เริ่มทานมาแล้วเนี่ยจะให้คะแนนเท่าไหร่นีครับสเต็มเลยครับเต็มสิบ สิบค่ะเต็มสิบคะแนนเลยนะครับขอบคุณมากมากครับที่ทำให้การหายจากโรคที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยินะครับก็จะได้เป็นวิทยาทานวิทยาทานสำหรับคนที่มีอาการใช่ครับเป็นอาการที่ เส้นเลือดตีบแตกตันนะครับแล้วก็อย่าปล่อยให้สายเกินแก้ครับผลิตภัณฑ์ k o ครับสำหรับท่านที่ติดตามชมช่อง How Care Channel ได้สอบถามมานะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เรามาสัมภาษณ์ k กเนี่ยสำหรับลูกค้าเนี่ยเป็นหน้าม้าหรือเปล่าผมก็จะให้ทางคุณพี่นี่ตอบเลยครับคุณพี่เป็นหน้าม้ามาสัมภาษณ์หรือเปล่าครับเปล่าค่ะคุณพี่ใช่หน้าม้าหรือเปล่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมเป็นผู้ทานจริงเห็นจริงผู้ทานจริงนะครับและหายจริง สำหรับท่านที่กังวลว่าเอ๊ไปจ้างเข้ามาหรือเปล่าเพื่อโฆษณาสินค้า KO เนี่ยทางลูกค้าได้ตอบแล้วนะครับว่าไม่ได้เป็นหน้ามา้าแล้วก็เป็นผู้ใช้จริงตัวจริงเสียงจริงเห็นผลจริงสําหรับผู้ที่มีอาการเกี่ยวกับเส้นเลือดตีดแตกกันนะครับครับ KO เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาแล้วกว่า10ปีมีฮา้านอายอสกัดจากธรรมชาติเข้มข้นไม่มีผลข้างเคียงนะครับสำหรับผู้ที่ทานก็จะมีอาการดีขึ้นตามลำดับสำหรับ ท่านที่มีอาการเส้นเลือดติดแตกกันนะครับให้มั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ KO สามารถช่วยฟื้นฟูอาการของท่านได้สําหรับท่านที่สนใจนะครับตอนนี้ก็สามารถโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเบอร์0899805099นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษสําหรับท่านที่โทรมานะครับสําหรับวันนี้ผมต้น KO ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ